ยังเนาะ
ป่านนี้แล้วเสร็จสวยเพ่นง่ายอีเมยังบ่มาส่งเขาเลยท้องหิวเขาเสียเหลือเกินจนท้องเหี่ยวอุ้งปุ้ง
ฮะ
ส่งเฮียแลด
มันบ่แปลแล้ว
โอ้แม่มาแล้วเว้ย เออ
มาแล้ว
โอ้อีแม่มาพอดี
เออ
แม่จ๋า
ไอ้เรา
ตอนนั้นแม่ก็ไปส่งเขาดอกถึงฝ่าวแล่นเปียง แม่ในก้องเขาน้อยใส่กระตาเลยเดินลงเฮือนไปดอกยางไว้ถึงฝ่าวมาถึงแล้วนะหลวงกวงใหญ่มาหอดไก่ก็เลยเอิ้นใจลูกสาย
โอ้ลำมวงนะ
ลำมวงจังดี
ลูกหลาเอ้ยให้เจ้ามากินข้าวเสามีแห้งสากอนแดดแห้งฮอนมาถอนว่าเสาหอม
โอ้ยของลำแมงแบ่งไรเลยบ่สัมผัสกันเลย
มาหอนมาเสาหอม
มาถ่องมาสะโฮม
ทอง
จ้า
แม่มาแล้วลูกหลา
โธ่แม่ เสร็จสวยเพชรง่ายป่านนี้แม่เฮ็ดอีหยังอยู่
จริงแน่น้องเว้ย
แม่คือมาส่งเข่าสวยแท้แม่
ดีแล้วกูมานั่นน่ะ
คือวางสั้น
ไม่กูอยู่เฮือนกูก็ยากพ่อกูไว้เอ้าสีแตก
มาสวยแล้วยังบ่แล้ว ยังติบเขาน้อยอีก
แน่
เอาแบบนี้มันเลี้ยงลูกได้เหรอ
เลี้ยงมาได้กูสิมาหรือ
เจ้าบ่คิดน้ำลูกน้ำเต้าตี
โอ้ยบักเปียกมึงเอ้ย
ไม่ยังอีก
<laughs> หรือมาไถนาอยู่สวยๆแม่หรือมาส่งเขาสวยหรือต้องสูงสิ
สูง
สูงสิไปล่างปลาล้มมืออยู่บ่ไร
สูงซ้ำไหน
ฮะ
สูงซ้ำนี่บ่
โอ้ยมังบ่เข้าใจเราบ่แม่งสูงแม่งนั่งสูงมาหัวขาคงตายอ่ะ
ขาคนตาย
หรือต้องขาแม่หรือสิ เฮ้ย
ได้เลย
นะ
อีเท่า
แน่แม่มึงดิเนี่ย
มึงเป็นอย่างมึงยังมาส่งเขาสวยแท้
เอ้า
มึงสั่งเรียกสั่งงานแม่มึงยังมึงบ่คิดน้ำลูกเหรอ
ขา
บ่คิดน้ำกูสิมาหรือ
มาดิมาดิขาแม่
มึงอยากหลายบ่
มึงจะต้องตายมือนี่
เอ้า
เข้าใจบ่
มึงสิกินปิ้งให้กินต้ม ฮะมึงสิกินหรือไม่กิน
เดี๋ยว
บอกมาเดี๋ยวนี้
ยาย
เอา
เจ้าเล่นผิดเจ้าเล่นผิด
เล่นผิดจังไหน
เจ้าเอามีดมาหยังหั่น
กูหูจักเรื่องมันอยู่เว้ย มึงสิกินหรือไม่กิน
แม่ แม่สิต้มแม่สิปิ้งลูกก็กินได้คือเก่าละแม่
นั่นกูยันถ้ามันมาแน่ละคน
ลูกมักสดน้ำ
เอากินเนี่ยก้องเขาหน่อยตอนเต้นแน่นในเจ้าจะว่าใจแข็งจงกินดูบ้างข้างในนั่นท่านเห็นหรือไปแน่แม่มึงดิเนี่ย
วาง อีเข่า
แน่
มึงมาไผเป็นกู
แน่
ไผเนี่ย
แน่แม่มึงดิเนี่ย
เอานั่นมาห่วย
มึงสิกินบ่ มึงหูจักแม่มึงบ่บักสันดานย่างดี
ลูกหยอกลูกนั่น
กูเลี้ยงมาผ้าไงนี่แม่
โอ้ยลูกบ่
มาโทมาโทมึงว่าการตายเป็นการพักผ่อนชั่วคราวเหรอ
ลูก
มึงสิกินหรือไม่กิน
ลูกบ่ได้ทรยศดอกแม่
ทรยศทรยศ
จังสันแน่แม่
ลูกบ่ได้ทรยศเลย
กูยันแต่มันบ่แน่ละวะ
วางซะวางมีดวางขวานซะแม่ จ้า
เน่ แม่มึงดิเนี่ย
เมื่อนี้มีหยังดีมึงเอิ้นสั่งพ่อสั่งแม่มึงเลย
แน่
อีเฒ่าอีทองอีห่ากินซีนมึง
แน่
มื้อนี้มึงจะต้องตายเพราะฝีมือของกูมึงเอิ้นสั่งโคตรมึงเลยฮะ มึงต้องตาย
มีดข่อย
เสียใจ
มีดข่อยเด้
บ่เห็นบ่เห็น
มีหยังเอิ้นมึงระลึกถึงคุณพ่อแก้วแม่แก้วของมึงแต่มื้อนี้มึงใต้ปน
ต้นไปต้นไป
เป็นต้นไป
สิฆ่าแม่ไอ้ดีที่ลูก
แน่นอนเชียวละนะ ตาย ตายสถานเดียว ใช่ละแต่กู
เนี่ย
เห็นไหม นี่ละมึงตายย้อนค้อนบักไงกูนี่ละ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แม่นยัง
มาฆ่าแม่แล้วเอาไม้ท่อไม้กิ้มแขวมาฆ่ามึงสิตายวะ
สมมุติเนาะ
หรือต้องเอาไม้ข้องไงตีบักเลียวให้มึงตายให้มึงสมบกบัก
แม่เจ้าตายบ่ทำ
ค้อนนี่ก็ตายอยู่ดอกลูก
บ่ไรบ่ไรมังบ่สมบกบัก
สมอยู่ข่อยตายก้อนก็ได้นี่
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
บ่ไรบ่ไร
ไปเอาข้อนี้ไง
ค้อนใหญ่
ฮะเอาข้องใหญ่ๆขายับออกไปอีก
มึงต้องตายมือนี่แน่นอน มึงทีนี้ไปซะ จับมันไว้เดี๋ยวนี้
จับเอาไว้
ให้กูขามันซะดี
ในเรื่องนี่บ่มีมึงนะมีแต่กูกับลูกนะ
ฮะ หรือจะเป็นมือที่สาม
โอ้ยบ่ขอญาตเล่าหนี
มีลูกกับแม่สองคนแน่แน่แม่นี่ล่ะ
ๆมึงระลึกถึงคุณพ่อแก้วแม่แก้วของมึงซะ
เออ
มึงต้องตายมือนี่
เออ
โอ้ยลูกแม่เอ้
โศกแล้วเตี้ยโศกแล้ว
ย
มึงต้องตายย้อนค้อนตอกซิวกูแน่นอน
ให้แม่ขอไว้ขอท่านน้ำไว้ก่อนขั้นสิขาแท้แท้
ไม่หยัง
ให้ไปขาว่าผู้ขาย กองเข่าน้อย ไปขาผู้มันขายกองเข่าให้แม่พุ่น
ผู้ใดขายกองเขาหน่อย
เก็บอยู่ในตลาดนี่ละ มันขายกองเข่าน้อยขาข้อมันโลด
<laughs> ให้ไปขาผู้ขายกองเขาหน่อย
จะขาแม่ถอด
ผู้ใดผู้มันขายกองเขาหน่อย
ผู้ใดขาขามันโลดเนี่ยกูก็ตายดอกว่า
มันอยู่ใส ฮะ
เดี๋ยวบ่ต้องไป
นั่นนี่มันขาก็
โอ้
กองเข่าเด้อค่ะ
มาแล้ว
ใบละ30 บาท
ใบละ5 บาทกูก็บ่ซื้อ
เอา
มึงมากก็ดีแล้วอีขายกล้องเขาน้อย
ไม่เอามาเนี่ย
เอา
มือนี้เป็นมืออวสานของมึง
หามังเลย
มึงจะต้องมรณานุสติสานัง มึงต้องตาย
หลวงพี่เลวัด
นั่น อีหยังอีกบุบานเนี่ย
เป็นหลวงพี่เลวัดบ่นี่
ไม่ยังอีก ลำเลียงกองเขาน้อยอีปอเบิ้ง
บ่
กูเป็นบักทอง กูบ่ได้เป็นเรวัดกูเป็นเรแหลม
บ่แม่นลำเลียงลีลาวดีบ่
เอาสมกันเลยก็ได้ คันมึงมากอ่ะ
บ่อะไรบ่อะไรมั่งบ่อะไรขาแม่
มึงได้อยู่ที่
ขามั่งเลย
เอาเจ้าสิขาคอยติ
ขาหันแล้ว มึงเป็นยังมาขายกองเขาน้อยให้แม่กูแม่กูมาส่งเขากองทอแตกมาเนี่ย มึงต้องตาย
โอ้ ย
โอ้เลย
ให้คอยขอไว้ ขอทานน้ำไว้สากล
ปันลาวดีบานเนี่ย
คันสิขาดีๆให้ไปขาแม่นผู้สาร มีโอกาสเราป่ะ
ผู้ใดสาร คันจะขาดีๆไปขาผู้สารพะนะ บักใดสาร โอ้นี่ตีบักมันอยากฟังเรื่องกองเขาน้อย เมื่อนี้มึงต้องได้ฟังเรื่องเก็กกองเขาน้อย ผสมประสานกัน
ว่าบ่ตายว่าอะไรวะ
มาตายบ่ได้
ขาเลยขาเลย
ตามเรื่องมัน
เจ้าย่าเอาไว้โดนปานนั่นเจ๊กะ
ระลึกถึงคุณบิดามารดามึงเดียวนี้
โอ้ยกูไม่ได้ตรวจเลย
โอ้ยไอ้ว่าขอไว้
ผู้ฟัง
ขอทางน้ำไว้สากอง
สมน้ำหน้า
โอ้ยข้างสิขาแท้แท้ให้ไปขาผู้จักตอก นอก
ไปฆ่าผู้จักตอก
คือไม่ไหวอ่ะ
แม่งแล้วบักจักตอกมั่งจักตอกสิ่งลอยๆสั่งมาว่าต้องเลยสั่งกองลอยนะ
ผู้ใดจักตอก
บักมั่งยิงอยู่นี่ขามั่งโลก
ว้าย
โอ้บักโคศกน่ะ
<laughs> ให้กูเอาตัวหลอกไล่แล้วเว้ย
ฮะ บักโคศก มึงเป็นหยังจังค่อยจักตอกสันแท้ มึงอึดสติไหมอ่ะ โอ้ มันขอนมันห้อมมองนี่สิ มึงอยากเป็นแต่ข้อศกหลายมือนี่มึงต้องตาย
มันบ่แม่นเขาบ่ได้เป็นหมอลำ
มึงเป็นหยัง
เขาเป็นคนละอย่างแล้ว
ว่าเลย โอ้ยแท้ เจ็บรู้จักบ่
โอ้
เจ็บ
ย
มันเจ็บ เฮ็ดแห้ง
ว่า
หยุด
เฮ็ดแห้งแท้
นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ตำรวจมาตำรวจ
ผมจะโดนแล้ว
หยุด
เอา
โอ้ย
ตำรวจ
อันไหนครับ
ตำรวจมา
ไปไหม
หยุด
โอ้ย
ไหนครับผม
อย่าดิ้นวางไหม
จะเหยียบตีนที่ครับ
เดี๋ยว ตำรวจใส่หมวกกันน็อก
กูยานมึงแล่นหนี
เจ็บตีนครับจะเหยียบตีนครับ
ไปแล้วเว้ย
กูยานมึงแล่นหนี
ไม่หยังฮะนี่
กุญแจมือ
เอามาหยัง
เอาใส่มึง
ว้ายบ่เคยใส่เด้อผมเคยใส่แต่นาฬิกาเด้อ
เอาไปโรงพัก มันใส่บ่ยากดอก
ว้ายบ่เคยใส่
มันใส่บ่ยาก
เขาใส่จังไหน
เอาถือไว้
ต้องสาธิต
สิใส่เบิ้ง
เอา
นี่
โอ้น่าใส่แขนจักเสียโอ้ใส่คือนาฬิกาอยู่ตัวละเนาะนี่บอกเขาเจ้าว่าโลเล็กว่าสั่น
นี่
ใช่ละมันคือบ่เขาโอ้เขาแล้วเนี่ยข้างนี้ได้อฮะนี่
ข้างนี้เอามาใส่ทางนี้
โอ้ต้องใส่สองอัน
เออจะซัวซ่าอะไรมึงอ่ะ
ถ้ายังเสีย โอ้บอกผมเนี่ยผมบ่เคยถูกจับ
ใส่แล้วกับพาไปโรงพักหูจักบ่
ไปโรงพัก
ไปโรงพัก
ไปสิพาไปแล้ว
เฮ้ย